สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประเย็นคำวง รหัสนิสิต หกห้าห้าศูนย์หกหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สามศูนย์ วันนี้จะมานำเสนอสารเคมีที่ใช้ในงานสาธารณสุขค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอโซเดียมไฮโปคลอไรต์นะคะ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ค่ะ โซเดียมไฮโปคลอไรต์นะคะ จะมีประโยชน์และโทษอย่างไรนะคะ จะมาอธิบายให้ฟังค่ะ โซเดียมไฮโปคลอไรต์นะคะ มีลักษณะเป็นของเหลวใสสีเหลืองหรือสีเขียวนะคะ ใช้กันแพร่หลายในครัวเรือน เป็นยาฆ่าเชื้อหรือฟอกขาวนะคะ ใช้กันมาตั้งแต่ในทศวรรษที่ สิบแปด แล้วค่ะ โซเดียมไฮโปคลอไรต์นะคะ เป็นที่รู้จักกันในชื่อสารฟอกขาวนะคะ มีสูตรทางเคมีคือ เอ็น เอ ซี แอล โอ เอ็น เอ มาจากโซเดียมนะคะ ซี แอล มาจากคลอรีน และ โอ มาจากออกซิเจนค่ะ โซเดียมไฮโปคลอไรต์ที่เราเจอกันในปัจจุบันนะคะ อาจจะไม่ได้ชื่อแค่โซเดียมไฮโปคลอไรต์เท่านั้นนะคะ ยังมีชื่ออื่นๆอีกแล้วแต่บริษัทผู้ผลิตนะคะ อย่างเช่น คลอร็อก แอนติฟอร์มีน บลีช หรือว่าคลอไรด์โซดานะคะ ทั้งหมดนี้สามารถนำมาใช้งานชนิดเดียวกันได้ค่ะ โซเดียมไฮโปคลอไรต์ที่ละลายน้ำแล้วนะคะ จะเกิดการแตกตัวของโมเลกุล และปลดปล่อยกรดไฮโปคลอรัสและออกซิเจนออกมานะคะ ทำให้เกิดปฏิกิริยา oxidizing agent ที่มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรีย เชื้อรา และไวรัสต่างๆได้อย่างดีค่ะ โซเดียมไฮโปคลอไรต์นะคะ มีประโยชน์ในทางสาธารณสุขมากๆเลยนะคะ แต่การนำไปใช้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของโซเดียมไฮโปคลอไรต์ที่นำไปเจือจาง โซเดียมไฮโปคลอไรต์นะคะ ในความเข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถนำมาบ้วนปากได้ และในทางทันตกรรมเนี่ย เรายังสามารถนำไปใช้ในการรักษาคลองรากฟันได้อีกด้วยค่ะ คณะกรรมการอาหารและยาของไทยนะคะ ได้บรรจุโซเดียมไฮโปคลอไรต์ลงในบัญชียาหลักแห่งชาติ โดยวัตถุประสงค์เนี่ยคือการนำไปใช้เพื่อยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคในคลองรากฟันค่ะ โซเดียมไฮโปคลอไรต์นะคะ ในปริมาณ สามถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถนำไปฆ่าเชื้อโรคนะคะ ฉีดพ่นในบริเวณที่เราต้องการทำความสะอาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น โซฟาหรือว่าเป็นภาชนะสุขภัณฑ์อะไรต่างๆนะคะ สามารถฆ่าเชื้อโรคและยับยั้งแบคทีเรียได้เป็นอย่างดีค่ะ สำหรับโซเดียมไฮโปคลอไรต์ในความเข้มข้น สิบสองถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกคนคงจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ เคยได้กลิ่นคลอรีนจากสระว่ายน้ำไหมคะ นั่นแหละค่ะ คือโซเดียมไฮโปคลอไรต์ที่ใส่ไปเพื่อฆ่าเชื้อโรคในสระว่ายน้ำค่ะ การสัมผัสโซเดียมไฮโปคลอไรต์นะคะ หรือว่าการใช้งานโซเดียมไฮโปคลอไรต์เนี่ย แนะนำว่าควรสวมใส่ถุงมืออุปกรณ์ป้องกันร่างกายเพื่อไม่ให้สัมผัสกับสารเคมีโดยตรงนะคะ หากโซเดียมไฮโปคลอไรต์กระเด็นเข้าตาเข้าปากนะคะ ให้ทุกท่านเนี่ยล้างด้วยน้ำสะอาดให้มากๆนะคะ หากมีอาการแพ้ผื่นแดงขึ้นที่ผิวหนังให้รีบไปพบแพทย์ค่ะ การเก็บโซเดียมไฮโปคลอไรต์นะคะ ควรจะนำไปไว้ในที่เย็นนะคะ แต่ว่าไม่ควรนำไปแช่ช่องฟรีซนะคะ และการจัดเก็บเนี่ยก็ควรเก็บให้พ้นมือเด็กและสัตว์เลี้ยงนะคะ ไม่ควรนำไปวางไว้ในโรงรถ หรือว่าเก็บไปรวมกับผลิตภัณฑ์ล้างห้องน้ำนะคะ เพื่อประสิทธิภาพที่ดีควรจะจัดเก็บให้ถูกต้องค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับโซเดียมไฮโปคลอไรต์มีทั้งประโยชน์และโทษเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่ทุกท่านจะนำมาใช้งานนะคะ ขอให้ศึกษาคู่มือที่มากับผลิตภัณฑ์ให้เข้าใจเสียก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่เป็นอันตรายต่อการใช้งานค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ